นี่นะคะเราก็เตรียมของเสร็จนะคะ ก็ มีไก่ มีไก่ฉีกนะคะ แล้วก็มี ผักกาดใบเลื่อยนะคะ แล้วก็มี ปลาชิงช้างทอดนะคะ แล้วก็มีถั่วนะคะ มีแครอท มี กระเจี๊ยบเขียว มีมะเขือเทศ มีต้นหอมนะคะ แล้วก็มีหอมแดงนะคะ แล้วก็มีขนมจีน สำหรับน้ำราดของเรานะคะ น้ำราดก็ มีพริกแห้งคั่ว แล้วก็ มีน้ำปลา น้ำตาล แล้วก็ น้ำมะขามเปียกนะคะ น้ำมะนาว เอาชิมแล้วตามรสชาติที่เราชอบเลยนะคะ ทุกคนค่ะ นี่แหละค่ะ อ่า อันนี้ก็ เตรียมนะคะกะละมังที่เราชอบตั้งไว้ เสร็จแล้วเราก็ ใส่น้ำราดลงไปค่ะ โอ้ย ใส่น้ำราดลงไป นะคะ ใส่หอมแดงนะคะ ใส่ลงไปเลย แครอท แล้วก็ถั่วฝักยาว เห็นชัดไหมคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ เดี๋ยวมันจะตกมา ชัดไหมคะ อ่า นิดนึงค่ะ สถานที่ถ่ายทำของเรา อ่า อ่านะคะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำไก่ลงไปนะคะ ไก่ฉีกของเรา วันนี้จะเป็นไก่นะคะ เดี๋ยวคลุกให้เข้ากันก่อนนะคะ ลุ้นกันนะคะว่าตัวขนมจีนมันจะเยอะไปนะคะ รู้สึกว่าขนมจีนจะเยอะไป โอ้ แค่นี้ก็น่าทานแล้วอะค่ะทุกคน รู้สึกเหมือนน้ำขนมจีนเราจะน้อยๆนะคะ สักครึ่งก่อนดีไหม จะเยอะไป อ่านะคะ โอเคครึ่งก่อนนะคะ เดี๋ยวมันจะเยอะแล้วก็น้ำ น้ำยำจะดูด โอ้ยน่ากินมากค่ะแซ่บมากค่ะ โอ้ อ่ะพอดีเลยค่ะถ้าเยอะไปถ้าคุณคิดว่ามัน น่าจะ ไม่พอกับน้ำยำนะคะถ้าเอาทั้งหมด ก็ประมาณนี้ก่อน อืม น่ากินสุดๆเลยค่ะทุกคน วันนี้จะไม่มีปลาทูจะเป็นไก่ฉีกเทนนะคะแต่ก็น่ากินนะคะ ตักชิมมันดูคำนะคะ จะแซ่บไม่แซ่บนะคะ หืม อร่อยมากค่ะ หวานเค็มกำลังดี ถ้าใครมีหมูใช้หมูใช้ไก่ ใส่หมูยอก็อร่อยนะคะปลาปลาทอด ก็อร่อยค่ะ อืม อืม